สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็เป็นในช่วงเที่ยงของมือวันที่ 29 เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเจ้นาง3ล้านนะคะ พี่น้องคะแนวทางของเจ้นาง3ล้านมื้อนี้แนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเอา แนวทางของเจ้นางในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
ไอ
เจ้นางสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีเด้อเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ว่ามันลืมเจนางแล้ววะเนี่ย
โอ้ยบ่ลืมเด้อค่ะเจ้นางค่ะ
ว่าลืมดอกค่ะที่เขาจะทางว่าผู้กำกับก็เห็นอยู่เนาะ
คะ
อยู่ใน่สีบุญเลี้ยงน่ะ
ค่ะ
เรียกหัวเขาก็ไม่ได้ติดตัวกันตั้งโดนเนาะมันยากเนาะน้ำย่ายเขาป่วยเนาะ
แมนค่ะเจ้นางค่ะ
มันได้ยากมันเหนียวเนี่ยเนื้อมาสิมาว่างแนวทางอัน
ค่ะ
เลขรัฐบาลไทยให้เด้อเบิ่งแล้วรวย
ค่ะเจ้นาง
รัฐบาลไทยเฮาก็บ่มีหลายหางดอก เอาก็เขียนวิ่งคือเก่า
ค่ะ
วิ่ง2กับ9
วิ่ง2กับ9ค่ะ
จะฟัง9 1 9 6 9
1อันไหนก็ค่ะเจ้นาง
1 9 6 9
1969ค่ะ
จ้ะบัดนี้อัน ฟังทั้งสองหันมี2 4 2 8
2428ค่ะ
จ้ะบัดนี้ฟันเลข3ตัว9 2 1
921ค่ะ
จ้ะน่ะมันมีกับมีตามนั่นล่ะเบิ่งเอาเรื่องให้ FC เพิ่นนั่นไปจับหาสลากกินแบ่งไว้แม่นบ่เพราะว่าเบิ่งแล้วรวยของตะลงงวดนี้เป็นงวดแรกหรือจังไดแม่นบ่มันก็เข้าคือเก่าหั่นน่ะเลขเจ้น่ะ
แมน ค่ะ
มันก็เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ติดตัวกันต่างคนต่างยากเนาะ
ค่ะเจ้นาง
ถามข่าวนำอาจารย์บ่อยอยู่เด้ล่ะ
อาจารย์บอย
ก็เดาเจ้าน่ะ
เออค่ะค่ะค่ะ
ถามข่าวกันอยู่ติดต่อเราอยู่หั่นล่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ให้ FC เพิ่นไปเบิ่งที่ผ่านๆมาน่ะมันก็เข้าอยู่มันบ่มีผู้ใดมาเอาไปลงบัดนี้พอเพิ่นเอาไปลงน่ะแล้วบางหันก็ให้เลขสายลับ
ค่ะ
แล้วก็ ปล่อยลงกลุ่มเนี่ยเขาออกจากกลุ่มนี้แต่ว่าในช่อง YouTube บ่มีไผได้เด้งวดก่อนน่ะ
โอ้เลขสายลับนี่เพิ่น
บัดนี้เลยมาปล่อยในอย่างนี้ให้แล้วมื้ออื่นน่ะให้เบิ่งแล้วรวยโทรมาเอายามซ้ำๆนี่เด้อ
ค่ะเจ๊
อย่าโทรมาสวยเพราะว่าเจนางไปหันไปนี่ไปวัดไปว่านะ
จ้า
เพราะว่าเจนางยกเพื่อกูจับไปเด้
อืมค่ะเจ้นาง
หันล่ะมันถือกี่ดอกแต่ส่วนเลขเล่าก็คือเจเว้ากับเบิ่งแล้วรวยค่ะผู้ใดสนใจก็เอา เบอร์ขึ้นในเพิ่นโทรมาสอบถามกับเจนางได้
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าหยังมันบ่สิเอาก็เอาบ่เอาแล้วก็แล้วเพราะว่ามันบ่เลขเล่ามันเป็นของเฮาของเพิ่นเพิ่นเอามาให้ซื้อเจนางอยู่ในกลุ่มเพิ่นแต่ตุลานะ
อืมค่ะ
ก็สิมาหาดาเจนางบ่ได้เนี่ยที่มันบ่เบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เลขไงคือกันเป็นแนวทางก็ยังว่าแนวทางแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมีเลขเพิ่นเด็ดๆดังๆก็ให้เพิ่นเอามาใส่เด้อเบิ่งแล้วรวยเด้อ
ค่ะ
สุดท้ายนี้บ่มีหยังเว้าโดดบ่ได้อาย
โอ้บ่สำบายดีค่ะเจ๊
เป็นแต่เมื่อคืนนี่ให้ FC เพิ่นมันหมานเฮงๆเด้อซุม FC เก่า FC ใหม่ก็มาเบิ่งแล้วรวยล่ะเขาเคยอยู่น้ำซองนี่มาตลอดเนาะเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะเจ๊
แล้วมื้ออื่นโทรมาเอาเลขลาวเด้อโอ้โทรมาเอา
ได้ <laughs> ค่ะ
โทรมาเอาเลขล่างเด้อ
จ้าจ้าได้ค่ะเจ๊ค่ะ
เอาสิเมมใบใช่เบอร์นี้เขาจะใช่เบอร์ใดเนี่ย
บ่นี่ล่ะค่ะ
เอาเบอร์เก่าเขานี่แหละเนาะ
จ้า
เอาจังสั้นละเด้อใช่นี่มันปังปังไปเพิ่นนั่นไปเบิ่งตะกอนก็ได้ค่ะเพิ่นบ่ทันซื้อมันบ่
จ้า ค่ะ
หมานคือเก่าละเลขคนหมานเนาะ
ค่ะแม่นค่ะเจ๊
จ้าจ้า
ขอบคุณเจ๊ค่ะ
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ เจ๊เศร้าเร็วๆค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เจ้นางแล้วมาว่างแนวทางสุดบนก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่างแนวทางสุดบนก่อนมื้ออื่นแล้วว่าเบิ่งแล้วรวยจังค่อยโทรมาใหม่เด้อสำหรับล่างว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะ บนนะคะ บนวิ่ง2กับ9ค่ะพี่น้องคะบนวิ่ง2กับ9แนวทางมื้อนี้นะคะมี 1 9 6 9 2 4 2 8 9 2 1นะคะพี่น้องคะ1 9 6 9 2 4 2 8กับ9 2 1เด้อพี่น้องเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง ช่วงเที่ยงนี้นะคะ พี่น้องคะเห็นอากาศครึมๆแบบนี้พี่น้องเที่ยงแล้วเด้พี่น้องตอนนี้ตอนแรกนึกว่ามันเช้า บ่เช้าแล้วพี่น้องคะเที่ยง19นาทีขณะนี้อัดคลิปอยู่เนี่ยนะคะ เวลา 12:19 นาทีนะคะ พี่น้องคะเห็นครึมๆก็นึกว่ามันเช้าบ่เช้าแล้วพี่น้องอันมื้อคืนนี้นะคะกับฝนบ่ตกแห้งดอกพี่น้องฝนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆ บ่พอที่น้ำที่หัวละข้างลิ้นบ่พอที่น้ำสิน้ำฝนสิ ลงกระเบื้องมื้อวานนี่มื้อคืนนี่บ่ตกตก ค่อยๆดีๆพี่น้องตกแห้งขนาดแล้วบ่ได้นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสงสัยสิได้อันกางเต็นท์นอนนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ อันฝนปล่อยก็เลยเฮ็ดให้อากาศบ่ร้อนปานใดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอากาศดีอยู่นะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางของเจ้นางมีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเราก็สดชื่นแจ่มใสคือเก่านั่นล่ะเจ้นางเนาะเราเป็นคนสไตล์แบบสไตล์สดชื่นนะพ่อแม่พี่น้องคะสไตล์บ่เครียดนะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสไตล์อารมณ์ดี ขนาดที่เราบ่สำบายนั่นนี่พี่น้องเราก็แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเราก็อารมณ์ดีอยู่คือเก่าของเราเนี่ยล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเราอันเป็นคนสนุกสนานร่าเริงตัว อันโตน้อยๆนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดเคยเห็นเจ้นางแล้วเคยไปหากันแล้วนะคะแล้วก็โตน้อยๆละบ่อ้วนตัวจ้อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริงอัธยาศัยดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแอดก็เห็นเล่าแล้วนะคะ เอาพี่น้องมื้ออื่นก็ติดตามอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับแนวทาง ลางชุดลางของเจ้นางนะคะมื้ออื่นเราบอกว่าเบิ่งรวยโทรมาเด้อว่าซั่นลางนะคะไปพี่น้องค่ะ ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องมีคำติชมอีหยังเนาะอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดอยากให้ติดตามแนวทางของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะแอดก็สิได้ติดตามให้นะคะมี FC ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายมื้อแล้วเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายมื้อแล้วมื้อนี้เพิ่นก็คอมเมนต์อีกเทื่อนึงนะคะเพิ่นบอกว่าเบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของปู่ชีปะขาวให้ในเด้อโค้งสุดท้าย แนวทางของปู่เพิ่นเปลี่ยนบ่นะคะเดี๋ยวแอดก็สิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องแอดเห็นแล้วนะคะแอดสิติดตามให้อยู่นะคะขอบบุญขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นแนวทาง เพื่อนบ้าน หรือว่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะส่วนแนวทางเพื่อนบ้านนี่แอดก็ไปลงอีกช่องนึงคือเบิ่งแล้วรวย channel เด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้รู้เนาะอาจสิฟังบ่ถึงหม่องนี้ก็เลยบ่รู้ว่าแอดแยก ถ้ารัฐบาลไทยกับลาวนี่แยกคนละช่องแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็ยังมี พ่อแม่พี่น้อง FC ถามหาตำลาวในเบิ่งแล้วรวย456อยู่ปะปายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางเบิ่งแล้วรวย channel เด้อสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องให้เขาไปเบิ่งทางเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็ ลงคือเก่า ตำลาวนี่แอดก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งเมื่อวานนี่ก็เข้าหลายอาจารย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะของเจ้นาง3ล้านนะคะ มีเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลา ไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ